มีมอเพนครับ ทางด้านนิวซอมฮะ สับยับไปที่ฝั่งมาทำแมนมาทำแมนเรียบร้อยฮะ ก็เป็นศูนย์หนึ่ง สับตบไปผมผู้ซ้อมเหยียบอัดละไว้ครับที่แน่นอนเคลไซ ยิงไปลงยกต่ออยู่สามเมดิกไปฮะ ดูเอาเบรครับ อัดไปนั่นบ็อกซี่ซัดไปฮะ เรียบร้อยผมที่แน่นอนของฝั่งบ็อกซี่ตายผมปั๊ปเป้ก็ไม่รอดแรกกันฮะสกอร์เป็นสองสองฮะ ดูเอาเบรไปไอ้ผ่านเปิดผ่านเข้ามา มาเทอร์แมนโดนพอลิซี่แขวนหรือเปล่า สแปมพิษต่อเนื่องเลือดใช้การจัดการเทอร์แมนได้สกอร์เป็นสองสาม รอลงย้ำต่อซัดไปสองวินาทีครับผมจับผมช่วยไปก่อนนั่นไรกันแต่ยังทุบย้ำอยู่บ็อกซี่ครับผมคุณซ้อมไปแล้วก็ถอยออกมาฮะมิกกี้ลงมาครับยิงหยอดเรื่อยๆผมทางด้านตัวของซิลแอโร่แล้วมาทำให้แมนตายฮะเจอพิษระเบิดจากนั้นไทยการนำร่องไปด้วยเช่นกันสกอร์เป็นสองสี่ครับ ต้องบอกได้เลยว่าตัวถึกอย่างนั้นเซนทอร์เนี่ยยื้อฮะ ให้ทางฝั่งตัวเชโดดิมอนเนี่ยสแปมพิษรัวๆฮะ ยังไหว พาเลซี่แคลกไปสามเมดิกไว้ต่อทีครับทางด้านของปาเป้ กิวหรือเปล่าเจอซาเบรอไปครับเซนคอยฟ้าก็จะตายหรือไม่ครับว้าพี่ลงมาครับ ทางฝั่งเคียวไซคอยฟ้าผมแปลงร่างมาเพิ่มแม็กเลื่อนไปต่ออีกแล้วรอบผมสตันไปสองวินาทีครับผมตบยับ ตบยับตอนนี้ผมเรียลตี้ลิฟหรือว่าเคียวสโมก็ใช้ไปแล้วฮะเคเรียตายเปล่า ปล่อยเคเรียไปก่อนฆ่าคนดีกว่าเดวิดเพิร์กลงไปใส่มาทั้งแมนนะ มาทั้งแมนปล่อยเมาส์เลยแล้วกันเรียบร้อยผมมีตบอีกฮะ สกอร์เป็นสองต่อหกครับ Secret แล้วก็ทีม Liquid ฟิชเชอร์ลงไปย้ำต่อซาเวรอไล่ฮะคอยฟ้า ซาเวรอซาเวรอ ยิงเข้าไปตบรากไปหนึ่งทีผมใส่ด้วยควีนเพนตามต่อไม่ได้ผมจะเข้าไปฮะ หนึ่งก็ไม่ได้ก็ไม่ได้อัพทางด้านของ Shadow Strike มาซามพีครับกดลีโก้กันยาวๆย้อนลิควิดควายและกรีดครับผมขนาบข้างไปผมทางด้านของบ็อกซี่อีกทีเดียวเรียบร้อยผมแล้วฟิชเชอร์ไปที่อิสเนียยับซอโทเทมตียับต่อยับซอการนั่นอิสเนียสกอร์เป็นสี่ต่อหก โอ้มาแน่มาแน่ผมเจอพายมารอไปเรียบร้อยไม่ได้เดินก็มิกกี้ฮะ เจอเซตที่ไฮกราวฮะ
I am ever.
ได้ยินเสียงเหมือนปากวอนี่ หยอดด้านโอเดสวอร์ดสวนด้วยทางด้านมาโคพลายผมแต่ ทางด้านเคยผมยิงยาวไปปั๊บเป้เจอทริกมาผมยังไม่ตายผมรีเลือดสู้ไปอยู่ฮะทางด้านมิกกี้ผมเดินอ้อมมาต่อพายมารออัดไว้เต็มๆที่มิกกี้ผมนิชาผมแล้วนี่มิกกี้ตายฮะ วิชักเตอร์อินสเนียมิกกี้คลิงไปแล้ว ก่อนสายฟ้าละลายอิลูชันของทางด้านเคออสไนครับ เดี๋ยวตีลิฟดูดมาสตันติดสองวินาทีครับ วิเชอร์ไปผมแล้วก็กรีดอัดดิสเวอร์ฮุสซัมเหยียบได้บ็อกซี่ มาทำแมนกำลังเรียวตี้ลิฟได้เหมือนกันครับและทางฝั่งฟิตเพนถอยย้ำไปก่อนครับผมหมีก็มาตบร่างย้ำต่อแล้วก็เบอร์นิ่งอาร์มี่ครับยิงใส่เข้าไปครับบิงออกไปได้ครับใส่แต่เมดิกทริกเด้งมาดอกสุดท้ายผมรีเลือดสู้ไม่ไหวครับใส่ตายไปก่อนฮะวิชักเตอร์ไม่มีใบวาผมนี่เข้าโรชาเลยครับ เสียเวลาตามหาวิชักเตอร์เอาโรชานะ กว่าได้เดินของฝั่งเอจิสด้วยครับ ซาเวรอไล่ไหม เซนทอร์มีบิงฮะ เรียวตี้ลิฟดูดมาโบกครับคริติคอล ใส่มาทาวแมน ลีกุปถอยกลับยึดไฮกราวก่อนยึดที่นั่นเอาโพสมาปั๊ปปี้ ปั๊ปปี้โดนเปิดเปล่าเลยนี้ฮุบซ้ำเหยียบไปไม่ถึงครับไอ้ผ่านเปิดมาต่อได้ผมล็อกไปสามฟิชเชอร์ลงอัดไปสามทีก็มาโคพลายแปลงร่างไปก่อนครับตบลูกหมีระเบิดไปผมแล้วก็ไม่มีลูกหมีแล้ว เดดบอร์ดอัดเข้ามาบอกเนี่ยฝั่งอีเซียอีเซียตายผมบิงมาเชโดไซอัดขึ้นคอยฟ้า คอยฟ้ารอไปถึงเจ็ดสิบวินาทีกว่าจะมีได้ตัวของฝั่งลูกหมีครับสตาร์พีดเปิดไปเจอฟิชเชอร์ไปอยู่ชาโดไซอีกครั้งครับ อัดหนาไปที่คอยฟ้าทางด้านนี้ไอ้ผ่านเปิดไว้จับล็อกลงต่อ ใส่อ้อมผันมาครับรวบเรียวตี้ลิฟดูดเข้าไว้อีกทีครับสกิลว่าเพจเปิดเข้าทางด้านตัวของไซคิลิสเปีย เดินอ้อมมาคริงรูนเฮส ผมมาสาวยิงครับเสียงอาโร่ผมมีวาร์ปลงมาเป็นควีนเพจ ควีนเพจไปเฟเชอร์ย้ำต่อแล้วก็เอ็กโคสแลมโทเทมอัดเข้าไปไอ้ผ่านเปิดเข้ามาเต็มหน้าผมมิกกี้ตายครับ จับหุบลงไว้วันนี้ฮะ อุตสาหอย่างไฟสันสามีก็มาทั้งแบเรียมทีมดูดมาใส่ฝั่งนั้นอิสเนียอิสเนียซอยออกได้บ่าถอยไม่ได้ผมมันเปิดมาสแตมปีครับเรื่องของฝั่งบ็อกซี่เรื่องที่ลิฟดูดมาไฟย้ำต่อซัดไปสามวินาทีครับผมผ่านมารอเปิดไว้ครับ ฝั่งทางด้านโอของมาทำแมนถอยฮะ ไอผ่านเปิดมา เลียวตี้ลิฟดึงไวเฟเชอร์ลงย้ำต่อฮะมาโกพรายผมใส่ในเต็มถึงด้านโดของฝั่งบ็อกซี่แตกพ่ายครับ ไล่ออกมาเปล่าถึงด้านโลของนิชา ชาโดซ้ายอัดไปที่นั่นอินสเนีย เดี๋ยวไม่ลิฟต์ดูดมาฟาดคริติคอลไปดับเบิลคิวนั่นมาทำว่าแมนฮะ ชาโดซ้ายผมกดหนึ่งไว้ที่นั่นคอยฟ้าฝั่งด้านนี้ถอย อ้อมกลับมาฮะ เชื่อกันไปผมแล้วก็โทเทมย้ายลงต่ออัดหนักไปที่นั่นเซนทอร์จะดูดร่วมเข้ามาฮะ กรีดไปผมแล้วก็จับหนักครับผมทางด้านของฝั่งบ็อกซี่ครับตายไปใส่เมกเกอร์เคียว ชาโดไซอัดลงไปที่ด้านตัวของมิกกี้ผมสันสามไปใส่ลูกหมีซาไปรอไล่ผมเจอไอ้ผ่านแล้วมาโคพลายย่างสดครับผมย่างหมีไหมฮะเรียบร้อยผมต้องเสกมาใหม่อีกทีครับแต่มิกกี้ดาหน้าเข้ามาเจอชาโดไซของไซหนืดไปฮะ เป็นออฟเลนคุยเพนที่ทำสี่สี่ต่อเนี่ยผมแล้วสันสามวิไปซาเบร้อนไปก่อนสามเมลดิกมาไม่โดนนั่นมาทำว่าแมนครับเหลือตีริฟดูดเข้ามาใส่ต่อใส่นั่นไอผ่านผมเดนวอร์ดสวนมาที่มาทำว่าแมนมาทำว่าแมนจะท็อกโก้อัมเลตไม่ได้ผมว่าตันอยู่ครับเจอฟิชเชอร์นั่นยาวซอขวาง ขวางกันเอง ซาเวรอใส่คอยฟ้าฟิชเชอร์มาสองฮะไอผ่านขั้นไปหนึ่งครับกิวระยะไกลเดินติดไอผ่านแล้วผมคอยฟ้าหยอดที่ด้านโน้นของฝั่งที่คนไฟแล้วก็ถอยไปดับเบิลเอ็ดปาดย้ำต่อปัทมแมนเรียบร้อยของปัทมแมนไม่รอดมาเจอสแตมพีดบทเข้ามาฮะ ไล่เก็บกรายผมบ็อกซี่คอยฟ้ามิกกี้ เลียวตีลิฟมาผม ลงไว้กันนั่นนันไทยครับ ไอผ่านเปิดมาต่อยรอบผมตบไปครับตันสี่วีครับไม่ได้เดินทางด้านของฝั่งเซนทอร์ได้แบ็คไปเลยครับทางคอยฟ้าบอกไงนะเอาลูกหมีครับยันไม่อยู่ครับเดนบอลเอาเข้าเต็มทอกโก้อัพเลนไปเรื่อยๆครับทางด้านมาทำแมนไอผ่านไปแล้วก็ถอยครับปั๊ปปี้ชาโดไซมาเอ็กโคแซมอัดเต็มหน้าผมไปครับมิกกี้เปิด บี เค บี ยืนสู้ต่อย้ำซ้อนต้องถอยครับทางด้านมิกกี้โยกออกไปโน่นครับตีนั่นบาแรกไม่ได้ผมเจอนั่นเครื่องไปฟอร์ติฟิเคชั่น ไล่ลูชั่นของด้านมาทำแมนนี่มันแรงเหลือเกินผมจับผมไว้เองครับ Shadow Demon ตีบาแรกยังต่อจับผมลงไปฮะ แล้วก็โดนสะท้อนหรือเปล่าไอ้บิ๊กถอยมาด้านของไทกะสตันสามวินาทีไปที่ลูกหมีครับผมไม่สนใจแล้วบาแรกแตกกันไปโซแคชเชอร์มาเลือดที่เป็นข้อผมหน้าตัวของนิชาผมทุบลูกหมีไปลูกหมีสลายฮะ ได้ไปอีกสามร้อยโกครับที่นั่นไส้ใส่ยิงหนืดไว้ต่อยิงกดเน้นที่ด้านอิสเนียอิสเนียจะรอดเปล่าฝั่งด้านอิสเนียถอยไปได้เปิดวูดูเลสโตเรชั่นครับ มาทำแมนถอยมาถือชีตอยู่เลี้ยวตีลิฟดูดมาเกนชีตไปสตันไปติดสามวินาทีสไลด์ช่วยทางด้านโนของมิกกี้มิกกี้หลุดระยะเซนทรีออกไปได้ฮะ สกรีมอเพจ จับผมลงไปฮะ ไอ้ผ่านเปิดมายิ้มมาโคพลายเข้าย้ำต่อทางด้านของอิสเนียตายบ็อกซี่ละลายไปครับกรีนมาสเปดไปสองครับผมใส่ครับยิงกดเข้าหน้าต่อคอยฟ้าผมเรียบร้อยไปชาโดไซเน็ตไว้มิกกี้ผมว้ามเลยฮะอิสเนียกล่าวจีจีครับเกินใจ จะอดทนแล้วฮะ โดนอีกแล้วผมฟันร้ายสุดๆครับ ทีม Secret ชนะไป ในเกมนี้ ละเอียดและนวดครับ ระเบิดหน้าบ้านไป สามสิบห้านาทีไปนะ ยี่สิบสี่ต่อเก้าผม คือผ่อนเกมฟาร์มกันในช่วงกลางเกมนี้ มันละเอียดสินี่ก็ไร stun เยอะเหลือเกินครับทางด้านทีม Secret ครับ เออเชคเกอร์จากฮีโร่ผม stun ไก่นะ ไหนจะมีเรื่องเคออสไนที่รอ stun สี่วิอีกครับ